ชาวต่างชาติครอบครัวหนึ่ง พวกเขาได้เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย หลังจากที่พวกเขาได้เดินทางไปทั่วโลก เพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่แตกต่างของแต่ละประเทศอย่างใกล้ชิด พวกเขาอยากจะลองสัมผัสมันด้วยตัวของพวกเขาเอง สองสามีภรรยาจึงได้พาลูกๆของเขาออกเดินทางท่องโลกไปกับพวกเขาด้วย เพราะพวกเขานั้นไม่อยากจะให้ลูกๆดูโลกกว้างผ่านหนังสือ หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเท่านั้น หลังจากที่ได้มาเที่ยวในเมืองไทย พวกเขาก็ได้เจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ได้ลองกินอาหารไทย และสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทย โดยชาวต่างชาติครอบครัวนี้ พวกเขาจะพูดอะไรถึงเมืองไทยเอาไว้กันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาชาวต่างชาติครอบครัวนี้ก็ได้อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พวกเธอนะครับกำลังจะนั่งรถตุกๆไปยังเยาวราช โดยมีไกด์ที่โรงแรมอาสาที่จะพาเที่ยวทั่วกรุงเทพ ในขณะที่กำลังจะขึ้นรถตุกๆ ชาวต่างชาติคนนี้เธอมีชื่อว่าแอรอน เธอเนี่ยได้บอกว่ารถตุกๆสามารถนั่งได้แค่ 3 คนเท่านั้น แต่พวกเธอเนี่ยมีกัน 5 คน ฉะนั้นแล้วเธอจึงได้เรียกรถตุกๆเพิ่มมาอีกคันหนึ่ง จากนั้นนะครับพวกเธอก็ได้เดินทางออกไป และในระหว่างทางก็มีหลายสิ่งที่พวกเธอนั้นไม่เคยเห็นในต่างประเทศ แอรอนเธอบอกว่าอากาศในกรุงเทพมันร้อนมาก ต่างจากที่ฟิลิปปินส์ที่พวกเธอเนี่ยเพิ่งจะไปมาเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว ซึ่งที่ฟิลิปปินส์นั้นอากาศเย็นสบายมากกว่าที่กรุงเทพ จากนั้นพวกเธอก็ได้ไปถึงที่เยาวราช เมื่อถึงที่เยาวราช เธอนะครับก็ได้ชื่นชมเมืองแห่งนี้ว่ามันเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยม แต่เธอนั้นก็ได้สังเกตเห็นในขณะที่ขับรถผ่านมาก่อนหน้านี้ที่จะถึงเยาวราช ในระยะทางจากโรงแรมมาถึงที่เยาวราช แอรอนเนี่ยนะครับเธอสังเกตเห็นว่ากรุงเทพนั้นมีวัดมากมาย จากที่เธอนั่งรถตุกๆผ่านมา เธอเจอวัดเยอะมากๆ 4-5 วัดเลย และเธอเนี่ยก็รู้มาว่าที่กรุงเทพมหานครมีวัดมากกว่า 400 แห่ง และกรุงเทพก็เป็นเมืองที่มีวัดเยอะมากๆ เธอเนี่ยบอกว่ามันน่าทึ่งจริงๆ ที่เมืองนี้มีวัดมากขนาดนี้ หลังจากนั้นนะครับพวกเธอเนี่ยก็ได้เดินหาของกินที่เยาวราช สิ่งแรกที่แอรอนเธอได้เดินไปเจอ และก็ลองกินก็คือหูหมู เธอเนี่ยนะครับบอกว่าหูหมูนั้นมันมีรสชาติที่เผ็ดมาก เมื่อเคี้ยวไปแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับปลาหมึก เธอชอบมันมากแล้วก็บอกว่ามันอร่อยดี จากนั้นเธอก็ไปเจอกับร้านอาหารแปลกๆชนิดหนึ่ง ซึ่งเมนูนี้ก็มีกบเป็นวัตถุดิบ เธอเนี่ยสนใจเมนูนี้มาก จึงได้ลองสั่งมากิน เธอให้แฟนหนุ่มของเธอได้ลองชิมกบก่อนว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแฟนหนุ่มของเธอนะครับบอกว่ากบเนี่ยมันมีรสชาติเหมือนกับไก่ เพราะว่าเขานั้นเคยกินกบมาแล้ว แฟนหนุ่มของเธอนะครับจึงได้ให้ลูกชายของเขาลองกินกบดูว่ามีรสชาติเป็นยังไง ลูกชายของเขานั้นบอกว่ามันมีรสชาติที่แย่มาก เขาไม่ชอบกินกบ แต่แฟนหนุ่มของเธอก็บอกว่าสำหรับเขาแล้ว กบเนี่ยมันอร่อยมากๆ มันมีรสชาติที่เผ็ด แต่เขาก็ชอบมันมากๆ จากนั้นแอรอนเธอก็ได้บอกว่าไกด์นำเที่ยวของเธอดูแลเธอดีมาก เขาเนี่ยจะถามเธอเสมอว่าเธอกินเผ็ดได้ไหม เธอจึงตอบไปว่ากินเผ็ดได้ แต่ก็ไม่เผ็ดเกินไป แต่เธอเนี่ยก็อยากจะลองกินเผ็ดดู เพราะอยากจะเปลี่ยนแปลงและลองกินอาหารไทย ซึ่งอาหารไทยแต่ละอย่างนั้นมีรสชาติที่เผ็ดมาก ฉะนั้นแล้วการที่ได้ลองมากินอาหารไทยในเมืองไทยก็ต้องกินรสชาติดั้งเดิมของไทย แอรอนเธอก็ได้เดินออกมานะครับและเจอกับร้านเกี๊ยวทอด และก็บอกว่ามันดูน่ากินมากๆ และน่าจะอร่อยด้วย เธอจึงได้ลองสั่งมากินกับครอบครัวของเธอ ในระหว่างที่กำลังกินเกี๊ยวทอด แฟนของเธอนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่นี่คือกรุงเทพ ก่อนที่พวกเราเนี่ยจะมาที่นี่ พวกเราศึกษาดีแล้ว หลายคนมักจะบอกว่าที่กรุงเทพเป็นเมืองที่อันตรายและสกปรก แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิม อยากจะลองมาสัมผัสด้วยตัวเองว่าเมืองไทยเนี่ยจะเป็นเมืองที่อันตรายอย่างที่ต่างชาติหลายคนบอกเอาไว้หรือเปล่า และแน่นอนนะครับว่าแฟนหนุ่มของเธอก็ได้บอกว่าที่นี่เนี่ยเมื่อมาถึงแล้วมันไม่อันตรายเลย ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเชื่อคำแนะนำพวกนั้น พวกเราก็คงจะไม่ได้มาที่เมืองแห่งนี้ เมืองที่สวยงามและมีกลิ่นหอมของอาหารเต็มข้างทาง แฟนหนุ่มของเธอนะครับบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆที่ได้มากรุงเทพ จากนั้นแฟนของเธอนะครับก็ได้ลองชิมเกี๊ยวกุ้งทอดว่ามันมีรสชาติเป็นยังไง โดยเขาเนี่ยบอกว่ามันเป็นเกี๊ยวที่ดีที่สุดที่เขานั้นเคยกินมาเลย เกี๊ยวนี่เนี่ยเพิ่งจะทำใหม่ๆ เพราะว่ามันยังร้อนๆอยู่เลย ข้างในของเกี๊ยวก็จะมีกะหล่ำปลีและหมูสด แต่ไม่มีไส้ มันรวมกันเป็นเนื้อเดียว เมื่อเขาเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็ให้ความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ ส่วนเกี๊ยวกุ้งนั้นก็อร่อยดี จากนั้นแอรอนเธอก็ได้ลองกินเกี๊ยวกุ้งดูว่าจะมีรสชาติเป็นยังไง เธอเนี่ยนะครับบอกว่าเกี๊ยวกุ้งมันมีรสชาติที่อร่อยจริงๆ มีไอร้อนออกมาจากเกี๊ยวกุ้ง มันร้อนมากๆ แต่ก็อร่อยดี ข้างในเกี๊ยวกุ้งประกอบไปด้วยกะหล่ำปลีมากมาย และก็มีกุ้งตัวโตๆอยู่ในนี้ แต่เมื่อคุณเนี่ยกินเกี๊ยวกุ้ง ก็จะสัมผัสได้ถึงรสชาติของกะหล่ำปลีมากกว่า กะหล่ำปลีมันนุ่มนิ่มและอร่อย เธอบอกว่าเกี๊ยวนี่เนี่ยมันดีจริงๆ และก็น่าจะเป็นเกี๊ยวที่ดีที่สุดที่เธอเคยกินมาเลย ซึ่งเกี๊ยวก็จะมีทั้งเกี๊ยวหมูและเกี๊ยวกุ้ง แอรอนเนี่ยเธอบอกว่าจากที่ได้ลองกินทั้งสองอย่าง เกี๊ยวกุ้งจะอร่อยกว่า เพราะว่ามันเป็นของโปรดของเธอ แต่เกี๊ยวหมูนั้นก็ไม่ได้แย่ จากนั้นเธอและครอบครัวก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อชิมอาหารข้างทางในเยาวราช เธอบอกว่าสถานที่แห่งนี้น่าอัศจรรย์จริงๆ ป้ายทุกป้ายทำให้ถนนมีแสงสว่าง มันสวยงามมากๆ เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในไทม์สแควร์ แต่ที่นี่คือไชน่าทาวน์ เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 200 ปี แต่ที่นี่ก็ไม่ใช่เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เธอบอกว่าไชน่าทาวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอยู่ที่กรุงมะนิลา และเธอเองนะครับก็เคยไปมาแล้วด้วย จากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านขายแมงกระพรุน เธอเนี่ยบอกว่าเธอยังไม่เคยกินแมงกระพรุนเลย และก็อยากจะลองกินให้ได้ในวันนี้ เธอตื่นเต้นมากๆที่จะได้กินของแปลกๆ และเมื่อเธอได้แมงกระพรุนมานะครับ เธอก็ลองกิน เธอเนี่ยบอกว่ามันหนึบและก็เหนียวมากๆ เหมือนกำลังกัดอะไรบางอย่าง มันมีรสชาติเหมือนกับกุ้ง แต่ก็แค่เหมือนเท่านั้น เพราะมันแทบจะไม่มีรสชาติอะไรเลย เธอได้บอกว่าเอาจริงๆแล้วสำหรับเธอเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อย แต่มันก็เป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจสำหรับการปรุงอาหาร เธอบอกว่ามันเหมือนกำลังกินผักที่กรุบกรอบอย่างกับหัวไชเท้า หรืออะไรสักอย่าง และเธอคงจะกินมันแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น จากนั้นแอรอนเธอก็บอกว่าเธออยากจะลองกินปลาหมึกตัวเป็นๆ ซึ่งก็คือหมึกช็อต เธอเนี่ยอยากจะรู้นะครับว่าการกินหมึกตัวเป็นๆที่มันเต้นอยู่ในปาก มันจะเป็นยังไง แต่เธอก็แอบกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการกินหมึกตัวเป็นๆอยู่ แต่ก็จะลองดูสักครั้ง เพราะมันน่าตื่นเต้น มันคงจะยอดเยี่ยมมากๆ และก็บ้ามากๆด้วย เรามาถึงกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วต้องลองกินดูสักครั้ง และเมื่อได้ลองกินหมึกช็อต แอรอนเธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าแฟนหนุ่มของเธอบอกว่าปากของเธอนั้นกลายเป็นสีดำ ลูกสาวของเธอก็บอกว่าแม่เพิ่งจะกินสิ่งมีชีวิตตัวเป็นๆเข้าไป จากนั้นแฟนหนุ่มของเธอก็ได้ลองกินหมึกช็อต แล้วก็บอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมีรสเผ็ดเล็กน้อย แต่เขาเนี่ยได้รสชาติของน้ำทะเลมากกว่า ซึ่งก็น่าจะมาจากปลาหมึก แต่ปลาหมึกตัวเป็นๆแบบนี้ มันไม่กรุบกรอบเท่ากับแมงกระพรุนที่เขาเพิ่งจะกิน แต่ว่าหมึกช็อตเนี่ยก็ไม่เลว รสชาติใช้ได้ เขาสามารถที่จะกินมันได้ทั้งวันเลย และเมื่อลองกินอาหารทุกอย่างที่เยาวราชเสร็จแล้ว แอรอนและครอบครัวเนี่ยก็ได้กลับมาขึ้นรถตุกๆ เพื่อเดินทางไปเที่ยวในกรุงเทพต่อ ไกด์นำเที่ยวนะครับของเธอเนี่ยก็พาเธอไปที่ตลาดดอกไม้ เธอบอกว่าตลาดแห่งนี้มีกลิ่นที่หอมมาก มันเป็นตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ และเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นผู้คนเนี่ยจะมาที่นี่และหยิบดอกไม้ไปถวายวัด ซึ่งดอกดาวเรืองก็เป็นดอกไม้ยอดนิยมของที่นี่ มันมีดอกสีส้มเหลืองอร่าม จากนั้นเธอก็ได้เดินทางต่อไปที่พระบรมราชวัง เธอนะครับบอกว่าที่นี่เนี่ยมันสวยมาก มันถูกสร้างมาแล้วกว่า 200 ปี แล้วก็เป็นวัดที่กษัตริย์ไทยเนี่ยมาที่นี่เดือนละครั้ง เพื่อสวดมนต์และสักการะ แอรอนเธอบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีวัดเต็มไปหมดเลย มันเป็นวัดหลวง ดังนั้นแล้วทุกอย่างจึงดูสง่างาม ประดับประดาด้วยหลอดไฟประกายบนถนน และฝั่งตรงข้ามก็คือวัดภูเขาทอง ซึ่งวัดภูเขาทองเนี่ยก็สวยงามมาก มองจากตรงนี้จะมีแสงไฟส่องประกายจากวัดมาจนถึงที่นี่ เธอบอกว่าคุ้มค่ามากๆที่ได้มาเมืองไทย การมาเมืองไทยในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีของเธอและครอบครัว เธอได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้เห็นผู้คน และเห็นวัฒนธรรมที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เธอตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเมืองไทยในครั้งนี้ เพราะเธอเนี่ยไม่เคยเจออะไรที่สวยงามแบบนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับความสวยงามของเมืองไทย และกรุงเทพมหานครที่ทำให้เธอมีประสบการณ์ดีๆในวันนี้ และในอนาคต เธอก็จะกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีก โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของแอรอน สาวชาวอเมริกันและครอบครัวที่ได้เดินทางมาเที่ยวไทย ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวไทยอีก ต้องติดตามและรอรับชมกันต่อไปนะครับ เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ